สวัสดีครับ นี่คือเกม ARMA สาม Mission Milsim นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะสวมบทบาทเป็นนาวิกโยธิน ยู เอส เอ็ม ซี ในปี สองพัน นะครับ ในคราบของทหารหน้าใหม่และทหารหน้าดำนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่ต้องบุกเข้าเคลียร์บ้านเพื่อที่จะนั่งกินข้าวกับผองเพื่อนในทหารหมู่เดียวกันนะครับ ยกยกตู้น้ำขึ้นฮาวีไปด้วย
เออเอาไปติดบนผัก อะไร
แลกเวทกันมา
เรียบร้อย
น้ำหมดน้ำหมดน้ำหมด
เฮ้ยน้ำหมด
เจสีน้ำหด หดล้างตูด
เหี้ยสปีไปกินน้ำหมดเลย
ใครกินน้ำผมบอก
ผมอยากกินน้ำ
แปลกแปลก
โอ้โห
ทีมหน้าเราชื่ออะไร
มีชื่อชื่ออะไรวะ อ่านไม่ออกอะซูซูอะไรสักอย่างกับวิเดีย
ถามให้
ซูลิงอ่ะ
ซูลิง
ยาซีเลงไอ้สัตว์เดียซูลิง
ทีมซูลิง
ลงไปดู หนึ่งห้าคันแรกเว้นระยะห่างจาก ทีมเซอร์เทอร์ประมาณยี่สิบเมตร ระวังต้นไม้ทางขวา
ต้นไม้มันจะกินคนเหรอ อ๋อมันพูดเป็นอย่างนี้เลยนี่หว่า
รถแม่งพอปรับเป็น speaker แล้วเสียงแม่งโคตรซีเรียง
เสียงมันดังแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงปืน
โอ้ยเสียงระเบิด
ข้างหน้าเห็นแล้วปะ
ยังไม่เห็น
เสียงเอบามเราเปล่าวะ
เอบามแน่
เดี๋ยวเราไปจอดข้างหน้าก่อนนะรอให้ทีมนึงดันไปแล้วเราค่อยลอง cover ไว้ทางซ้าย
วอเตอร์เบ
ด้านหน้าเขาจะลง
จ๋าครับการเนอร์ลงไหม
ลงทำไมวะไม่ต้องลง
รับทราบ
ปิดแล้วก็ได้
เห็นในแผนที่ปะ เราจะเข้านะ ไล่เคลียร์ด้านซ้ายอะ เห็นปะ นั่นแหละ
แล้วก่อนถึงนั่นนะเราจะเข้าทาง
ก็น่าตามแนวของเซอร์เทอร์ไปอะ จนกว่าจะถึงจุด อาร์ จี แล้วเราค่อยตีออกมานิดนึงแล้วเราจะเข้า <coughs> เคลียร์ทาง ริมนิดนึง จนถึงข้างหน้า
โอเค โอเค
เอารถโทรถอยหลังมาหน่อยโทรอ่ะ
ถอยหลังเลยพี่ถอยหลัง
ถอยไปอีกถอยไปอีกถอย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 อีก อีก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  อีกนิดนึงอีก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 ถอยไปอีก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  ถอยไปอีกโอเคพอ ล่าสุด พี ที อาร์ อยู่ทางสิบเอ็ดนาฬิกา
จากทางไหนพี่
ต้นไม้ต้นไม้บังวะต้นไม้บังวะ
ถอยนิดนึง
ถอยอีกถอยอีก ถอยอีกถอยอีกโอเคพอ ตรงนี้แหละหันไปทางสิบเอ็ดนาฬิกา
ไฟเออร์ไฟเออร์
ระวังระวังไฟ
เอาเลย ฮิตฮิต
ฮิตฮิต
ล่าสุดครับจากโลเกเราเจอรถหุ้มเกาะศัตรูอยู่ในบริเวณ ศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามสอง
ทราบเป็นซากปะในคันที่ติดไฟหรือว่าคนละคัน
คนละคัน เกียร์บัสเกียร์บัส
มีมี
ห้าศูนย์จากเซอร์เทอร์ถึงแอลคอมมานครับ
ว่ามาใช่
เซอร์เทอร์ขอเป็นไวเปอร์หนึ่งลำครับ standby ติดต่อเซอร์เทอร์หกศูนย์ครับ
รับทราบหกศูนย์
ล่าสุดนี้จากโลเกรถเอ่อ enemy ที่แจ้งไว้ถูกทำลายแล้ว
เอ่ออัปเดตตอนนี้เซอร์เทอร์กำลังเคลื่อนเข้าตรงหมู่บ้าน
ระวัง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 พี่เบ้
มีถนนด้านหน้าเราให้ขับตามถนนเลยไหม
ให้ระวังถนนไว้ ขึ้นไปได้เลย
เป็นที่อยู่สอง สองข้างทางอ่ะ เฮ้ยไปไปข้างซ้ายไปข้างซ้ายด้วย
วีด้าขวาเซอร์เตอร์ล่าสุดมันมีทีม อาร์ พี จี อยู่ชั้นสองบ้านทางซ้ายมือถนนนะ
เซอร์เทอร์ทราบครับตอนนี้เซอร์เทอร์เหมือนโดน sniper ยิงเข้ามาอยู่ยิงกดเข้ามาอยู่ครับยังไม่สามารถ move ตอนนี้ได้
จุดห้าศูนย์ระวังทีม sniper กับ เอ ที นะ
ห้าศูนย์ทัวร์ครับตอนนี้แต่ละทีมอยู่จุดไหนกันบ้างครับ
ระวังชั้นสองของบ้าน
โผล่จากแนวป่านิดนึงแล้วก็จอดก่อน
ลบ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  ล่าสุดตอนนี้โลเกตโดน อาร์ พี จี จากชั้นสองของบ้าน ตอนนี้ทุกคนยังปลอดภัยดี
มีเสาสัญญาณพี่อาคารที่มีเสาสัญญาณ
สเปซไปเลยสเปซไปเลยฝากดูด้วย
มันมาจากคนในบ้านมันมาจากคนในบ้าน
ผมไม่ใช่คนในบ้าน
จี แอล ยิงสแปมเข้าไปในบ้านเลยชั้นสอง
คนนึงไปขึ้นกันเนอร์แล้วก็แมน ไปไป ไปตั้งหาหามุมหลังต้นไม้แล้วก็ยิงอัดเข้าไปในบ้าน
จะ cover ตรงนี้ยิงสเวตไฟไปในบ้านเรื่อยๆจนกว่ามันจะเคลียร์ค่อยไปยิงต่อไปเลย
ไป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 
ตอนนี้เซอร์มีคน down ตอนนี้ยังไม่สามารถ move ได้นะ
อยู่ด้านหลัง
ปืนหายอีกแล้วคนเดิมปืนเดิมในสวกเอ็มสองสาม
เป็นบัดดี้
เป็นไรวะ ปืนหายอีกแล้วในสวกสามสาม
ยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไป
มองตามชี้ ลงไป
เดี๋ยวที่นี่
แบ็คบัสเคลียร์แบ็คบัสเคลียร์ ไม่มีไม่มี friendly แบ็คบัสเคลียร์
เซน
อ่าเอาใส่ไว้รถคันหน้าสุดเรียบร้อยแล้วนะ ยังไม่มีรายงานว่ามีใครปืนหายเลยนะ
เฮ้ยจับมาจับมาจับมา จับมาไว้ที่รถเลย
อ่าห้าศูนย์ถึงแอร์ประมาณครับ
Hands hands hands
ครับเดี๋ยวเพิ่มเติมครับเดี๋ยวจะมี เฉลยศึกไปด้วยนะครับที่จุดอ่าอีแวกเลยนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้
เครื่องเราเป็นเครื่องมีแวกมีจะเปย์
รอก่อนรอก่อน
เอ่อรับทราบ
จะพยายามจะจัดเข้าไปให้แล้วกัน
โอเคถ้าไม่ได้ก็ทิ้งไว้นั่นแหละครับ
รอเดี๋ยวบอกให้
ไอ้เหี้ยมันเห็นหัวคนอยู่ในเมืองว่ะ
เฮ้ยไปต่อเลย
ต่อต่อ
ห้าศูนย์เซอร์ถึงอุ้ย
คนอยู่บนตามถนน
รถรถ move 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 ขับตามถนนเข้าเมืองไปเลย
ภาคพื้นอยู่กาบขวาของรถอยู่กาบขวา
ตั้งความเร็วไว้ห้า
ระวัง
ถ้ามันช้าเกิน
ห้าพอห้าพอ
โอเคห้าพอ
ไปเข้าประตูใหญ่ด้านซ้ายเห็นไหม
ประตูใหญ่ซ้าย
ใช่สีเขียว
วางอินเฟนดี้นะพี่ไปผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่ไปได้ โอเคช้าหน่อย
เห็นป่ะประตูเขียวว่าตรงหน้า
วิดาแจ้งวิดาแตกตึกแรกอะ ตรงทางเข้าฝั่งซ้าย
ความเร็วที่ห้า
ไปเลยไปเลย
มีอะไรเดี๋ยวบอกไง
ตัวกีแรงตามหลัง
ใจเย็นไว้นะพี่ระวังดีซิงด้วย
เออนั่นแหละนั่นแหละทำงั้นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
นั่นไงโดนแล้วไอ้เฮ้ย
ไอ้กูยิงได้นะเว้ย
อย่าอย่าอย่า
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยไปก่อนไปก่อน
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เราคำสั่งเราคำสั่ง
ที่ดาวเลย
ชั้นสองชั้นสองสิบสองนาฬิกา
หน้าน่ะดาวดาว ไปเราไป บอก บอก
ไอ้ชั้นสองนั่นหัวหรือคนวะน่ะหัวหรืออะไรวะดาวเทียมเหรอ
คน
คนหรือหัววะ
น่าจะคน
คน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 
อุ้ยกูช่วยชีวิตเขาว่ะเย็ดเก้ยังหล่อ เย็ดแม่โอ้ยน้ำแตก
เฮียเฮียแล้ว
เฮ้ย โอ้ยเย็ดแม่รถจะชนกันแล้วรถจะชนกันแล้ว
ทำไมด้านขวาไม่เข้าไปเขียวอะ
ทีมพื้นทีมพื้น
มัน cover มันอะ cover มันจนกว่ามันจะเข้าไปเคลียร์ด้านขวาเห็นปะ
ข้างล่างได้ยินผมเปล่าชั้นสองสิบสองนาฬิกา
ที่สองตึกด้านในบ้าน
ยิงกด
เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกหมด fuck
เออ
สีเหลืองเลยวะ
fifty cal fifty cal fifty cal สิบสองนาฬิกาของผม
เอ็ม จี โหลดอยู่ เอ็ม จี โหลดอยู่
Rifleman โผล่ไปยิงดิ ตรงไหนวะ
ไม่เห็นเที่ยอะไรเลย
ตรงไหนวะ
ซ้ายทางซ้ายทางซ้ายอ่ะ
ตรงไหนวะ
นาฬิกา นาฬิกาของพวกคุณ
นาฬิกา
ชั้นสองชั้นสองชั้นบนสุดเลยลูก
บ้านประตูฟ้าใช่ไหม
ไม่เห็นประตูไม่เห็นประตู
ดาดฟ้า
เมื่อกี้มันอยู่ดาด
ไอ้เหี้ย
หมูต่อหมูต่อเสร็จแล้วหมูต่อ
เอาไปยิงบ้าน
หลังรถ ยิงแบงขวา
ก้มต่ำก้มต่ำ
ซ้ายไอ้รถซ้ายขับช้าๆหน่อยดิ ขับช้าๆหน่อย
กระสุนแมงขวา
ขอคนนึงล็อกหน้าต่างไอ้บ้านขวาได้ไหมกูว่าไม่
ชั้นสองมีชั้นสองมีปืนโผล่ชั้นสอง
อันสองอันสองจุดละศูนย์อันสองอันขวา
ยิงกดเข้าไปหน้าต่าง
<laughs>
ให้เรายืนหยัดในความยุติธรรมและขอให้เรากลับสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัย
ดาวเอวอัดได้ว่ะชั้นสองอ่ะ ก็ได้ ครับลงอีกทำไมไม่ระเบิดวะเอวอ่ะ
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยโอ้ยจะลากมันออกไปเฮีย แบกมันแบกมันเฮ้ยใครอยู่ใต้รถไว้เฮีย เอามันออกมา
วิดาเข้ามาไอ้คอมรีบป่ะ
เบสลง
ใช่แต่เห็นบวก
เหลืองยี่ไปกลับบ้านได้เลย ยี่ไปกลับบ้านได้ กลับบ้านเลย
เบสไอ้เหี้ยจ๋าโง่
ไอ้เหี้ยช่วยเบส
จ๋าโง่ไอ้เหี้ย
โง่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 
เหลืองไอ้เหี้ย
ลุงตบหัวมัน ลุงตบหัวมัน
ปีแล้ว
กำลัง head turning นะกำลัง head turning
แน่ยี่เบสกลับบ้านแน่
เราไม่ได้เปลี่ยนไปใช้เอเคด้วยครับเนี่ยตายห่าหมด
โอ้ไอ้เหี้ยจากตัวดำเป็นตัวแดง
หลอกด่ามันไม่ได้
ตัวแดงแป๊ดเลยเลือดท่วมเลยสัส
two thousand years later.
Let's keep this motherfucker.
ไปไปไปรอด้านซ้ายไป
Let's go
รอด้านซ้าย
ไปไปไป
โอ้ let's go คอมพาวนี่เคลียร์ไหม
ตามเข้าไป
ไม่ใช่เพื่อนจะเคลียร์นะ งั้นล้อซ้ายล้อซ้ายไป
เฮ้ยมันมันไฮเลยดิได้ปะ
ได้ได้
ได้นะ ตัดจังเท่ไอ้เหี้ย
ยุคนี้ของไฮดี้เป็นเราอะ
โอตะคูชิบหายเลยโอ้โคตรโอตะคูฮะ
มันรอฝั่งขวานะเหมือนเพื่อนจะโดนฝั่งขวาอยู่
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อตัวบั๊กไอ้เหี้ยเกือบยิง
เอ้ยเอ้ย ไม่เห็นเลย ไม่ได้ลั่นเช็คเดท
อ๋อ
รูหรือแดง
อ๋อรอ เราซ้ายมาเราซ้ายมาเราซ้ายมา
กระปีกระปี
I'm coming my nigga.
น้อยขวาเฟลลี่
มาแล้วไปต่อเลย
หน่วยคาธาตุมาถึงแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย
ชี้หน่อย
หน่วยสโนบอลกูไอ้สัตว์จบเลย
ฉีกกระแพงไว้
เฮ้ยมึงเคลียร์บ้านนี้ดิ
เคลียร์แบบ ประตู
เฮ้ยหน้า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  โอเคล่วงแล้วล่วงแล้ว
น้าศูนย์เจเนอร์หนึ่ง
บนหลังคาบนหลังคาคือเรือหัด
แย่ครับครับ
แอร์คอมอ่าแอร์คอมครับขอฮอ standby ที่จุด evac Alpha เหมือนเดิมครับมาเป็นการ evac อ่าได้เป็นศพหลายนายครับ
ไปตีมันเลย
บนหลังคามึงเห็นไหมนั่นน่ะ
เห็นอะไรเห็นอะไรแล้ว
ขโมยเยอะขโมยเยอะขโมยเยอะเกิน
ขบวนเยอะเกินลงไป ลงไปลงไป
ตายหาแล้วมันตายหาแล้ว
เอามาฝั่งซ้ายเอาไปขวา
สองเกียร์
เอา what the fuck
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยข้างนอกเป็นดาวข้างนอกเป็นดาว
twelve seconds later.
ไฟเซลโอ้ยไฟเซลจากทีมโลกีเอาดาวหนึ่งคน
ท่านสามารถเรียกใช้เขาได้
อะไรนะครับเจเกครับเจเกครับ
ท่านสามารถเรียกใช้เครื่องไวเปอร์ได้
รับทราบครับรับทราบครับ
เวไม่คิด
โอ้ยชุดเนี่ยเนี่ย
ถ้าผมจากเซอร์ถึงออดีถึงคอมมานด์ด้วยครับ
ครับสุดท้าย
ครับตอนนี้ออทีมโดนมอต้าถล่มครับ
เลยยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่
อยู่ดาวมีอ่ะ
คาดว่าน่าจะยิงมาจากสนามสุดถนนนะครับ
ปอนกูรั่ว เฮ้ยบอลท่ามาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
บอกแร่ไม่ได้กับผมบอกแร่ไม่ได้กับผมบอกแร่
แหัวแตก
ต่อให้
โอเคแสดงว่าแสดงว่ารอรอเต็มแล้วเหลือแค่เอ้าจ่าวุฒล้มจ่าวุฒล้ม
จ่าวุฒล้ม ไอ้เหี้ยเดินอยู่ก็เป็นลมไม่สั่น